สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังคำทำนายข้อความด่วนถึงคุณตอนนี้ จุดประสงค์ของการทำนายมุ่งเน้นเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คำทำนายนี้ไม่เจาะจงเวลา ท่านสามารถเข้ามาเลือกคลิปไหนก็ได้ แล้วก็เลือกไพ่กองที่ชอบได้เลยค่ะ ไพ่ทั้งหมดมี 3 กอง ตั้งจิตให้มีสมาธิแล้วเลือกไพ่กองที่ชอบได้เลยนะคะ เมื่อเลือกไพ่กองที่ชอบได้แล้ว ให้กดไปที่ description จะมี time stamp เพื่อกดเข้าไปฟังคำทำนายของไพ่กองที่คุณเลือกค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกผีเสื้อรูปที่ 1 ข้อความด่วนของคุณตอนนี้ สิ่งที่ไม่ดีใดกำลังจะออกไปจากชีวิตคุณ ไพ่ที่คุณได้รับนะคะจะมีอมาเทราสุอันนี้จะเป็นเทพีพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นเทพที่สำคัญของคนญี่ปุ่นนะ เป็นสัญลักษณ์ของธงชาติประจำญี่ปุ่นด้วย มี The Hot Air Balloon Belief The Prince ก็จะมี Protection ดาวพระเคราะห์นะคะ จะมีพระศุกร์ราหู พระศุกร์อังคาร มีฐานกำลังดาวพุธ แล้วก็จะมีคำว่าปัตตนินะคะ ส่วนดวงในรูปจักรราศีนะคะ มาจากเลขนะคะ ที่คุณเปิดได้ในไพ่ดาวนพเคราะห์นั่นเองนะคะ สิ่งที่ไม่ดีใดนะคะกำลังจะออกไปจากชีวิตคุณ คือมองว่านะคะ ด้านบนเนี่ยมันจะมีเรื่องของธาตุไฟเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Hot Air Balloon นะคะ หรือหัวใจของ The Prince เนี่ยนะคะหัวใจตามหลักโหราศาสตร์นี่ก็คือดาวอาทิตย์นะคะอมาเทราสุก็เป็นเทพีของพระอาทิตย์เหมือนกัน แล้วในลัคนาราศีของคุณนะคะ ดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวประจำตัวของคุณด้วยนะคะ ไปตกคำว่าวินาศ ดังนั้นเรื่องของดาวธาตุไฟอะค่ะ ความร้อนใจ ความอึดอัดใจ สิ่งใดที่มันสุมอยู่ในใจเป็นไฟเผาตัวเราอะค่ะกำลังจะวินาศหรือมันกำลังจะออกไปจากตัวเรานั่นเองนะคะ อย่าง The Hot Air Balloon เนี่ยนะคะ ก็เป็นเหมือนการเดินทาง แต่เป็นการเดินทางมีคนอยู่คนเดียวอะค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกำลังอาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ ที่จะเดินออกไปจากใครบางคนก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ดีของคุณ เลยทำให้คุณรู้สึกว่าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วออกไปหาแบบความสุข ดาวศุกร์ขึ้นนะคะ ดาวศุกร์ราหู ออกไปหาความสุขความสนุก สิ่งใดก็ตามที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่มีความเศร้าโดดเดี่ยวหรือร้อนใจนะคะ คุณอยากจะตามความฝันของคุณก็ได้นะคะ The Hot Air Balloon นะคะ คุณเหมือนคุณจะเดินทางไปคนเดียวค่ะ ในสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุข อะไรที่มันร้อนคุณจะออกไปจากสิ่งนั้น เพราะว่า belief คือคุณเชื่อ คุณเชื่อว่าคุณมีพลังนะคะ หรือมีศักยภาพที่คุณกำลังจะออกมา บางคนอาจจะออกมาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว ออกมาจากความสัมพันธ์อะไรที่มันไม่ใช่สำหรับคุณนะคะ อย่าง The Prince นะคะ เจ้าชาย แต่เจ้าชายกำลังร้องไห้นะคะ ก็ คือดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่แทนหนึ่ง สามีหรือไม่ก็คุณพ่อ บางคนอาจจะเดินมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีของคู่ครอง หรือคุณอาจจะมาเดินออกมาจาก ความกดดันภายในครอบครัว อย่าง The Prince เนี่ยค่ะ เขากำลังร้องไห้อยู่ใช่ไหมคะ เขาอาจจะอยากจะออกเดินทางไปทำอะไรในสิ่งที่ใจเขาเรียกร้องโดยที่ ครอบครัวหรือพ่อหรืออะไรเงี้ยไม่เข้าใจ แต่ protection ก็คือ ancestor เนี่ย คือพ่อหรือครอบครัวเนี่ยนะคะ ก็ยัง ปกป้องเขาอยู่ ในสิ่งที่เขาเลือกนะคะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะร้องไห้เสียใจที่ไม่ได้ทำตามความฝันของพ่อนะคะ หรือออกมาจากความสัมพันธ์ในรูปแบบครอบครัว คู่รักเนี่ย เพื่อที่ออกเดินทางไปสู่ สิ่งที่เขาอยากทำแล้วมันอยากมีความสุขจริงๆในแบบของเขาเองก็ได้นะคะ อาจจะมีแบบการแบบเนี่ยฐานกำลังดาวพุธมีการพูดคุยกัน นะคะ ซึ่งตอนแรกก็อาจจะขัดแย้ง แต่ตอนหลังก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ความฝันหรือความหวังของคุณนะคะ ที่จะเลือกเดินทางชีวิตของคุณเอง คุณอาจจะต้องทิ้งสิ่งหนึ่งอะ เพื่อที่จะออกเดินทางไปตามความฝันของคุณ นะคะ สิ่งนั้นที่มันเคยแบบดึงรั้งคุณไว้อะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว นะคะ หรือ หน้าที่การงานของคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะอยากกำลังตามฝันอะไรบางอย่างที่สิ่งที่คุณทำอยู่ปัจจุบันน่ะ มันไม่ใช่อ่ะ มันทำให้คุณร้อนใจ นะคะ มันอาจจะทำให้คุณมีความมั่นคง แต่มันทำให้คุณร้อนใจ คือคุณไม่ได้มีความสุขในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ คุณก็เหมือนเริ่มที่จะตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปด้วยตัวเอง The Hot Air Balloon นะคะ มันเป็นคนเดียวอะที่กำลังจะออกเดินทางไปตามความฝันนั้นของคุณ เพื่อทำให้คุณมีความสุข นะคะ สิ่งใดที่ดึงหรือที่รั้งคุณไว้อะ คุณจะตัดมันออกไป ในรูปจักรราศีนะคะ คุณมีตรีโกณนะคะ ลัคนาเลข0เลข7เลข5เนี่ย เป็นดาวคู่ศัตรูหมดเลยนะคะ ความอึดอัดใจ ความทุกข์ใจอะไรที่มันเคยอยู่ในแกนตรีโกณของคุณน่ะ คุณจะทิ้งมันไปละนะคะ ใครก็ตามอะนะคะ ที่ไม่เซิร์ฟแบบความเป็นตัวตนของคุณน่ะ คุณกำลังจะตัดสิ่งนั้นน่ะ ออกไปจากชีวิตของคุณแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังอยู่กับคู่รักของคุณ เพราะมันก็จะมีไพ่ที่เป็นคู่รักอยู่นะ อย่าง Ancestor เนี่ย มีทั้งปู่ทั้งตาทั้งย่าทั้งยาย ใช่ไหมคะ เป็นคนรักกัน แล้วคำว่าปัตตานีหรือ partner เนี่ย ก็เป็นเรื่องของคนรักหรือคู่ครองเหมือนกัน ในอีกมุมนึง ถ้าคุณไม่ตัดใครก็ตามที่เป็นคู่ของคุณออก คุณอาจจะ ไปทำตามความฝันนั้นกับคู่รักหรือคู่ครองของเรา คนที่เห็นศักยภาพ คนที่พร้อมจะช่วย support กันกับตัวเราอะค่ะ บางคนอาจจะออกจากงานเลย ไปทำอะไรที่เราอะมีความสุขกับคู่ของเรา บางคนอาจจะย้ายไปอยู่ในถิ่นหรือที่ใหม่ แล้วไปเริ่มต้นชีวิตคู่หรือชีวิตที่แบบเราต้องการในแบบที่เรามีค่ะ เพราะว่าดาวศุกร์ดาวอังคารก็เป็นเรื่องของความสุขนะคะ ความสุขอะไรบางอย่างที่คุณกำลังอยากจะทำกับคนรักคู่ครอง หรือคนที่เห็นด้วยกับคุณนะคะ คุณก็จะเดินทางนั้นไปทำกันกับเขา โดยอาจจะทิ้งอะไรบางอย่างไว้ บางคนได้คู่ครองที่พ่อแม่อาจจะไม่ชอบ เขาก็อาจจะตัดที่บ้านออกอะค่ะ แล้วก็ไปดำเนินชีวิตในสิ่งที่เขาคิดว่าเขามีความสุข คือทำตามใจอะ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วคุณมีความสุขอะ คุณจะเลือกทำสิ่งนั้น คุณจะเอาอีโก้หรือเกียรติยศ เอาไว้ทีหลัง สิ่งใดที่เป็นความสุข และคุณเชื่อว่าคุณทำได้ สิ่งใดที่คุณทำแล้วคุณไม่ร้องไห้อะ คุณจะออกไปทำสิ่งนั้นนั่นเองนะคะ ก็มองว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีนะ ที่เราใช้หัวใจอะนะคะ ในการทำสิ่งนั้นนั่นเองนะคะ ก็สิ่งที่ไม่ดีนี้ก็กำลังจะออกจากคุณไปนะคะ สิ่งที่ไม่เซิร์ฟนะคะ หรือไม่เป็นไปตามใจที่เราปรารถนานั่นเอง ก็ขอให้คนกองที่1โชคดีค่ะ ในสิ่งที่คุณเลือกนั่นเองนะคะ
อย่าลืมกดเข้าไปดู playlist ดูดวงรายวันเพื่อเลือกคำทำนายในวันต่อๆไปของคุณได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกผีเสื้อรูปที่2 ข้อความด่วนของคุณตอนนี้ สิ่งที่ไม่ดีใดกำลังจะออกไปจากชีวิตคุณนะคะ ไพ่ที่คุณได้นะมี Blue Fairies Kiss นะคะ เป็นเหมือนรูปผู้หญิงผู้ชายนะคะ ในไพ่ใบเดียวกัน มี Destiny นะคะ อันนี้จะเป็นอักษรรูนนะคะ แล้วก็จะมี Choice Free Will มี Shaman นะคะ Enlightenment มี Coexist You do not need to win or harm anyone to be as you are. Appreciate diversity as part of nature and the human experience. มีพระศุกร์ฐานพระเกศนะคะ โภคา อันนี้เป็นเรื่องของทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็จะมีพระเสาร์ราหูดาวคู่มิตรใหญ่ ส่วนดวงจักรราศีนะคะ ผูกมาจากเลขนะคะ ที่จับได้ในไพ่สำรับของคุณนั่นเองนะคะ ตรวจดวงแล้วเนี่ยนะคะ คนกลุ่มนี้ดาวพระพุธโคจรกุมลัคนา เป็นเกษตรเป็นมหาอุด แล้วไพ่ใบแรกที่คุณได้เนี่ยมีคำว่า kiss kiss เนี่ยคือปากนะคะ ดังนั้นเรื่องของการสื่อสารน่ะ กลุ่มนี้ค่อนข้างเด่นมากๆ คุณอาจจะเป็นนักพูดหรือนักขายทำธุรกิจ อะไรก็ตามที่ใช้สุจิปุลินะคะ การพูดการเขียนการสื่อสารเนี่ยเด่นมากๆสำหรับคุณ แล้วก็เป็นคนทำงานเก่งมากๆนะคะ เป็นคนมีศักยภาพแหละ มีแบบทักษะมากๆ แถมคุณยังได้ไพ่พวกไพ่แม่มดอะ แม่มดพ่อมดเนี่ย Destiny เนี่ยนะคะ เป็นเหมือนพ่อมดแล้วก็ถืออักษรรูน อักษรรูนนะคะ จะเกี่ยวข้องกับ เป็นอักษรศักดิ์สิทธิ์นะ ซึ่งเอาชื่อเทพเจ้าอะค่ะมารวมๆกันนะคะ เป็นชื่อตัวอักษร เป็น แบบเรื่องของการสื่อสารหรือเวทมนต์ ซึ่งอักษรรูนเนี่ยค่ะ ส่วนมากจะใช้โดย พ่อมดหมอผี แม่มดหมอผีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่ใช้คำพูดหรือการสื่อสารในการทำนายหรือป้องกันหรือสาปแช่ง อันนี้คืออักษรรูนนะคะ แล้วแชร์แมนเนี่ยก็เป็นกูรูนะ กูรูที่แบบติดต่อสื่อจิตกับ กลุ่มวิญญาณได้อะไรอย่างเงี้ย จนแบบเป็นผู้รู้คนนับหน้าถือตาหรือยกย่อง คุณจึงเป็นคนที่มีเหมือนมีวาจาสิทธิ์นะ คำพูดของคุณนะคะ อาจจะฆ่า คนได้หรืออาจจะช่วยเหลือคนได้ การสื่อสารของคุณเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของคุณเลยนะคะ ทีเนี้ยมองว่า สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยนะ เนื่องจากคุณมีดาวพุธเด่นมากๆ คือการสื่อสารการเจรจาการติดต่อ นะคะ การที่ดาวที่เด่นมากๆเนี่ย มันก็อาจจะเป็นทั้งข้อดีและข้อเสีย ในตัวเราก็ได้นะ ข้อเสียก็คือว่าสิ่งที่ไม่ดีก็คือเรื่องของคำพูดเนี่ยนะคะ คุณอาจจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า บางทีสิ่งที่เราพูดหรือเราสื่อสารออกไปนะคะ อาจจะทำร้ายคนอื่น อาจจะทำให้คนเนี่ยไม่ชอบเรา ไม่ชอบความเป็นตัวของตัวเราเนี่ยค่ะ คืออาจจะแรงเกินไป หรือสิ่งที่เราพูดออกไปไปทำร้ายหรือกระทบจิตใจ คนใกล้ชิดหรือผู้ใหญ่ทำให้คนไม่ชอบ วาจาของเราเนี่ยเป็นจุดที่เด่นมากและเป็นจุดที่เสียมากในชีวิตของคุณ ซึ่ง ไอ้ตัวที่ทำให้เสียเนี่ย คุณอาจจะเริ่มรู้สึกละว่า เอ้ย โอเค เราอาจจะอยากที่จะปรับปรุงหรือปรับตัวนะคะ เพราะคุณมีคำว่า chairman ขึ้นนะคะ enlightenment คุณอาจจะเริ่มรู้แล้วว่านะคะ ว่าทุกคนน่ะเขาก็จะมีความคิด อะไรไม่เหมือนกัน นะคะ เราอาจจะเห็นในมุมเรา เขาก็จะมีมุมของเขาเช่นเดียวกัน แล้วตอนนี้เหมือนวัยวุฒิคุณวุฒิคุณอาจจะเติบโตขึ้น ทำให้คุณรู้แล้วว่าคุณยอมรับในความแตกต่างของทุกคนที่อยู่รอบข้างของตัวเรา เราจะไม่ใช้คำพูดของเราที่ ทำเพื่อ ทำร้ายคนอื่น หรือเพื่อที่จะเอาชนะคนอื่นอีกต่อไป เพราะมันมีคำว่า coexist เนี่ยค่ะ ตัวเรากำลังว่ายน้ำอยู่กับสัตว์หลายประเภทเลยนะคะ ทุกคนมีบทบาท มีความสวยงามในแบบของตัวเขา และเราอยู่ร่วมกันได้ ไพ่ใบแรกของคุณได้ Blue Fairies Kiss เนี่ย มีผู้หญิงผู้ชายอะค่ะ เป็นตัวของแบบเราเอง คนเรามันมีหยินหยาง มันมีความเป็นเพศชายเพศหญิงอยู่ในตัวของตัวเรา เราก็เป็นแบบนั้น คนอื่นก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน เราก็จะยอมรับในความแตกต่าง ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ความไม่ดีเนี่ยนะคะ สิ่งไม่ดีก็คือ อะไรที่เราเคยแบบอยากที่จะเอาชนะนะคะ หรืออยากที่จะ ทำร้ายคนหรืออะไรอย่างเงี้ย โดยใช้คำพูดหรือการเจรจาของเราเนี่ย มันจะออกไปละสิ่งนี้นะ คุณจะยอมรับในความ แตกต่างของคนมากขึ้น แล้วคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะ พระศุกร์เนี่ย พระศุกร์เทวาขึ้นก่อนเลยนะคะ ฐานพระเกศนี่ยิ่งดีเลย ทำให้สิ่งนี้นะคะ คุณยอมรับในความเป็นตัวของคนอื่น และคุณยอมรับในความเป็นตัวของตัวเอง บางทีบางคนอาจจะไม่ชอบคนแบบเพศที่3อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า Blue Fairies Kiss ขึ้นเนี่ย มีชายและหญิงแบบอยู่ในตัวเดียวกันเลยอะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะต่อต้านกลุ่มนี้ หรือบางคนอาจจะเป็นกลุ่มนี้เอง แล้วก็ไม่ยอมรับในความเป็นตัวของตัวเองอะ เพราะดาวจันทร์นำหน้า อยู่ในช่องการเงิน บางทีเราเห็นแก่ครอบครัวผัวเมีย เราเห็นแก่วงตระกูล เลยทำให้บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นตัวตนจริงๆข้างในของเราอะ เราไม่สามารถยอมรับมันออกมาได้ เพราะเราแคร์คนอื่น แคร์ครอบครัวนะคะ แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนว่า คุณผ่านจุดที่ ผ่านจุดที่เราแบบ ไม่ยอมรับตัวเราเองได้แล้วอะนะคะ Free will choice มันเหมือนแบบเราเลือกได้แล้ว เพราะว่าเรา enlightenment เรารู้แล้วว่าอะไรสำคัญกันกับตัวเรา คือความเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ คุณต้องยอม เรื่องของครอบครัวมันจะเป็นเรื่องที่2นะ เพราะว่าอะไรก็ตามที่เราทำแล้วเป็นตัวของเราเอง สิ่งนั้นคือดีที่สุด ทำให้คุณมีความสุข เพราะพระศุกร์เทวาขึ้นนะคะ สิ่งใดที่ทำให้เรามีความสุข เราอยากสวย เราอยากแต่งตัว บางคนมาฟังเนี่ยอาจจะเป็นเพศที่3 หรือเพศทางเลือกอยู่นะคะ เราเคยแบบเก่งมากนะ เป็นแบบอะไรที่ครอบครัวเรายกย่อง แต่เราไม่เคยได้เปิดโอกาสหรือยอมรับตัวของเราเองอะ เวลานี้คุณก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่าคุณอยาก เนื่องจากคุณมีความมั่นคงในหน้าที่การงานแล้ว คุณก็อยากจะยอมรับตัวของเราเองด้วย เพราะอยากจะทำอะไรที่มันมีความสุข ให้กันกับตัวเราด้วยเช่นเดียวกันนะ คุณก็อาจจะเปิดกับครอบครัวมากขึ้นนะคะ เพราะมีคำว่าเนี่ย โภคา property นะคะ บางทีเราอาจจะเปิดตัวและอาจจะออกหรือย้ายโยกย้ายนะ ไปอยู่ที่ใหม่ที่ที่เราแบบชอบหรือมีความสุขกับคนที่เรา รักหรือย้ายออกไปเพื่อที่เราจะได้แสดงความเป็นตัวของตัวเองอะมากขึ้น เสาราหูขึ้นเนี่ยดาวคู่มิตรใหญ่นะคะ เราอยากจะเติบโต เราอยากจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง โดยที่เป็นตัวของตัวเราเองนี่แหละนะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีสิ่งนั้นก็คือสิ่งที่ไม่เซิร์ฟความเป็นตัวของตัวเรานั่นแหละนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ ที่ทำให้เราไม่ได้แสดงศักยภาพหรือฝีมือของเราออกมาเนี่ย สิ่งนั้นกำลังจะออกไปจากคุณ และคุณก็เรียนรู้ที่จะยอมรับความแตกต่างของคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อคุณแตกต่าง เพราะคุณก็มีอะไรที่ หน้าและในตัวของคุณอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะ ข้างนอกคุณอาจจะเป็นหญิงที่แบบว่าสุภาพอ่อนโยน ข้างในคุณอาจจะเป็นแบบคนแบบขบถก็ได้ หรือข้างนอกคุณอาจจะขบถแต่ข้างในคุณเป็นคนนิ่มนวลอ่อนโยน คุณก็อยากจะแสดงตัวตนในความเป็นสิ่งนั้นน่ะออกมา เพราะคุณมีอิสระคุณเลือกได้นั่นเองนะคะ ก็เลยมองว่าคนกลุ่มนี้นะคะ 1 คำพูดที่ทำร้ายคนน่ะจะออกไปจากชีวิตคนนะคะ ความเป็นตัวเองของเราที่อาจจะมีความแตกต่างนะ คุณอยากจะเปลี่ยนบุคลิกลักษณะเลยก็ได้ แต่มันยังไม่ถึงเวลาสักทีอะนะคะ ในช่วงเวลานี้นี่แหละ คุณจะยอมรับความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ยอมออกมาเป็นตัวเอง และยอมรับในความที่คนอื่นก็อาจจะไม่เหมือนเราเช่นเดียวกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนกอง2 ขอให้คุณยอมรับตัวเราและตัวและคนอื่นนะ ความเป็นตัวตนของท่านอื่นด้วยนั่นเอง อย่าลืมนะคะ ใช้คำพูดว่าคุณมีวาจาสิทธิ์ เพราะคุณมีอักษรรูนขึ้น วาจาสิทธิ์นะคะ เรื่องศีลข้อที่4ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ การพูดเนี่ยนะคะ จะนำเรื่องของสิ่งที่ดีมาให้กันกับตัวคุณและคนอื่นที่อยู่ใกล้ชิดคุณด้วยเช่นเดียวกัน รักษาศีลข้อ4ให้มั่นคงนะคะ แล้วจะดีกับตัวคุณด้วยค่ะ
อย่าลืมกดเข้าไปดู playlist ดูดวงรายวันเพื่อเลือกคำทำนายในวันต่อๆไปของคุณได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกผีเสื้อรูปที่3 ข้อความด่วนของคุณตอนนี้ สิ่งที่ไม่ดีใดกำลังจะออกไปจากชีวิตคุณนะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ จะมี Blue Fairies Kiss มีเทพเจ้าซูสนะคะ มี Desire มีพระโพธิสัตว์ค่ะ มี Coexist มีดาวพระเคราะห์จะเป็นดาวเสาร์จันทร์อังคาร มีคำว่าสุภะนะคะ มีมรณะหินะนะคะ มีพระจันทร์ฐานเกต แล้วก็มีปัตตนินาวัง ส่วนรูปดวงจักรราศีนะคะ ก็ได้มาจากตัวเลขในไพ่ที่คุณเปิดได้นะคะ แล้วนำมาผูกดวงกันค่ะ สำหรับคนกลุ่มนี้นะคะ แปลกมากที่ว่าคุณมีไพ่ Blue Fairies Kiss กับคำว่า Coexist เหมือนรูปผีเสื้อกลุ่มที่2นะคะ แล้วก็วางตำแหน่งเดียวกันด้วย ซึ่งถ้าเกิดตอนแรกที่คุณเลือกอะค่ะ คุณลังเลระหว่างรูปที่2หรือรูปที่4นะคะ รูปที่2หรือรูปที่3เนี่ยนะคะ คุณอาจจะลองกลับไปฟัง รูปที่2ด้วยนะ อาจจะมีข้อความบางอย่างถึงตัวคุณเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ มองว่านะคะ สิ่งที่ไม่ดีที่กำลังจะออกไปจากคุณนะ น่าจะเป็นเรื่องของความอึดอัดใจ การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ ทำให้คุณรู้สึกโล่งหรือปลอดโปร่งขึ้น ในรูปจักรราศีอะค่ะ คุณมีดาวมฤตยูนะคะ อยู่ที่คำว่าพันธุ นะคะ ซึ่งก็สัมพันธ์กับเรื่องของงานหรือเรื่องของครอบครัวของคุณ มฤตยูค่ะ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง บางคนอาจจะกำลังเปลี่ยนงานย้ายบ้านหรือเรื่องของครอบครัวมันมี เรื่องอะไรบางอย่างนะที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ พระเสาร์จันทร์อังคารเนี่ยนะคะในรูปไพ่นะคะเป็นเรื่องของความอึดอัดนะคะเสาร์จันทร์เนี่ยมันเป็นความอึดอัดอะไรบางอย่างในจิตใจของเรา นะคะจันทร์อังคารนะคะเหมือนดาวจันทร์อาจจะถูกทำร้ายนะคะ อังคารเนี่ยเคยเป็นชู้กับดาวจันทร์นะส่วนดาวเสาร์เนี่ยก็จะทำให้ดาวจันทร์รู้สึกอึดอัด เลยทำให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงเวลานี้มันขึ้นขึ้นลงลง มันบอกไม่ถูกนะคะว่าจะไปในทิศทางไหน มีความอึดอัดใจนะคะแต่อยากจะบอกว่าไพ่เนี่ยนะคะเป็นไปในทางทิศทางที่ดีนะการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที่กำลังจะมาถึงกันกับคุณนะคะมันจะนำคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้น มีคำว่าสุภะมรณะหินะนะคะสุภะคือความเจริญเติบโตนะคะการเติบโตความรุ่งเรืองของคุณมาจากมรณะหินะก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการย้ายโยกย้ายหรือเริ่มทำสิ่งใหม่ นะคะถ้าเกิดคุณมีในลักษณะนี้ให้มองว่าคุณกำลังมาถูกทางแล้วคุณมีดาวพฤหัสกุมตัวเองนะคะในช่องราศีจักรนะคะตนุเป็นเกษตรนะคะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานของฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวที่ดีที่สุดของ เทวดานพเคราะห์นะคะแล้วก็มาจากช่องกรรมะคือการกระทำของเราอ่ะกำลังจะทำให้เราเข้าสู่จุดที่มันมีความมั่นคง ดาวพฤหัสคือดาวผู้ทรงคุณธรรมผู้ทรงปัญญาเราได้ไตร่ตรองเราได้รู้นะเราได้เรียนรู้เราได้ไตร่ตรอง แล้วนะคะว่าสิ่งที่เรากำลังจะตัดสินใจเข้าไปสู่จุดใหม่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ได้ทบทวนแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีงามแล้วเราก็จะเอาตัวรอดได้นะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยอะไรก็ตามที่มันกำลังจะออกไปจากคุณเนี่ยมันกำลังจะออกไปจากคุณแน่ๆทำให้คุณเติบโตหรือมีตัวตนขึ้นมา Blue Fairy Kiss เนี่ยนะคะคือจะเป็นนางฟ้าค่ะนางฟ้าที่เขามา kiss Pinocchio อะค่ะแล้ว kiss ของนางฟ้าเนี่ยจะทำให้ Pinocchio เปลี่ยนจากไม้อะค่ะ puppet อะค่ะเป็นมนุษย์หรือเป็นเด็กจริงๆนะคะเลยเหมือนไพ่อะจะบอกว่าตอนเนี้ยถึงเวลาละ การเปลี่ยนแปลงอะจะนำไปสู่จุดที่ทำให้คุณน่ะเปลี่ยนจาก ไม้พับเพจไม้อะเป็นมนุษย์จริงๆ เปลี่ยนจากคนที่ถูกแขวนหรือคนที่ถูกเชิด ไปตามสถานการณ์ต่างๆกลายขึ้นมาเป็นมนุษย์จริงๆเป็นดาวพฤหัสเป็นผู้ทรงมีปัญญาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นผู้ทรงคุณธรรมเป็นผู้มีปัญญาเติบโตขึ้นมาจากเด็กน้อยขึ้นมาเป็นแบบผู้ใหญ่ จากการเปลี่ยนแปลงนี้แหละแล้วคุณได้เทพ ซูสเนี่ยเป็นเทพใหญ่ที่สุดนะเป็นประมุขของเทพของกรีก นะคะ แสดงถึงความมี power leadership นะคะมีกำลังมีอำนาจมีความเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แหละทำให้คุณกลายขึ้นมาเป็น คนที่ใหญ่ที่สุดคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนที่มีอำนาจที่สุด desire กับ passion ได้ทำในสิ่งที่คุณแบบปรารถนาหรือต้องการ แบบความเป็นตัวตนข้างในของเราอะที่มันถูกกัก ถูกเชิด ถูกทับ ถูกกด ได้แสดงตัวตนออกมาในสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆสักทีนะคะ แล้วพระโพธิสัตว์เนี่ยค่ะ รูปผู้หญิงอะค่ะ คือจริงๆดาวพฤหัสก็เป็นดาวที่เป็นผู้ให้นะ เพราะเป็นครู เป็นพระนะ อันนี้เป็นหมอ เป็นผู้รักษา เป็นผู้ให้ นะคะ การที่คุณให้คนอื่นเนี่ยมาก่อนเนี่ย คุณจะได้รับสิ่งตอบแทนนี้กันกลับมา และเทพเทวาที่เป็น เทพแห่งการให้หรือการช่วยเหลือเนี่ย ท่านก็อยู่ล้อมรอบตัวคุณอยู่แล้วนะ คุณเป็นทั้งผู้ให้และก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่คอยเป็นกำลังใจนะ เป็นตัวช่วยให้กับคุณแบบที่ไม่เห็นนะ คุณจับได้เทพเจ้าที่ดีทั้งสององค์เลยนะ พระโพธิสัตว์และเทพเจ้าซูสเนี่ย มีทั้งกำลังมีทั้งความปรารถนาดี มาอยู่กันกับตัวคุณ แล้วก็ไพ่ coexist เนี่ยค่ะ มันเหมือนแบบเรากำลังว่ายน้ำอยู่กับ สัตว์มาก ทั้งสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์น้ำ สัตว์ปีก แมลงเนี่ยเห็นไหมคะ คุณว่ายอยู่ในท่ามกลางแบบความเปลี่ยนแปลง ความหลากหลาย ความแตกต่างเนี่ยกำลังจะเข้ามาถึงตัวคุณละนะคะ แล้วคุณก็ยอมรับสิ่งนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดีทำให้เราเข้าสู่จุดที่ดีขึ้น การได้เจออะไรในรูปแบบใหม่ๆ ความท้าทายอะไรในรูปแบบใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงอะไรหลากหลายอย่างเนี่ย ทำให้เราเติบโตเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง และได้แสดงความเป็นตัวตนหรือความปรารถนาของเราขึ้นมานั่นเอง ถึงแม้คุณอาจจะต้องอยู่ห่างหรืออยู่ไกลกันกับครอบครัวกับคนใกล้ชิดนะคะ เพราะมันมีคำว่าปัตตนินาวังเนี่ยนะคะ คนใกล้ชิดของเรานาวังคือห่างออกไปไกลออกไปจากเรา บางทีการเปลี่ยนแปลงของเราอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานเลยต้องออกไปจากบ้าน หรือคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในบ้านทำให้คุณต้องออกไปสร้างตัวตนอะไรสิ่งใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามีพระจันทร์ฐานเกณฑ์เนี่ย kindness นะคะ เหมือนทุกคนเข้าใจอะค่ะว่าสิ่งนี้มันจะต้องเปลี่ยนเพื่อการเติบโตของแต่ละคน หรือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ก็ต้องแบบใจดีนะคะ kindness นะใจดีกันกับตัวเราด้วยเหมือนกันนะคะ ว่าการเปลี่ยนแปลงคือการเติบโตของทุกๆคนอยู่แล้วแหละ และคุณจะผ่านมันไปได้ สิ่งไม่ดีใดที่ไม่เซิร์ฟเราค่ะกำลังจะออกไป สิ่งไม่ดีใดที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจอะความอึดอัดใจนั้นกำลังจะหายไปแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก่อน ซึ่งก็มองว่าคุณก็รับได้เช่นเดียวกันกับเรื่องต่างๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ และก็จะเติบโตไปในสู่จุดที่คุณก็จะดีขึ้นมากๆนั่นเองนะคะ อันนี้ไพ่ดีมากๆเลยนะ สิ่งไม่ดีกำลังจะออกไปจากคุณแล้วค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คนกองที่3นะคะ ได้เติบโตแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนในความรู้หรือความสามารถของคุณด้วยค่ะ
อย่าลืมกดเข้าไปดู playlist ดูดวงรายวันเพื่อเลือกคำทำนายในวันต่อๆไปของคุณได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ